สุขภาพเป็นไงครับ
เออก็ชอบปวดท้อง
ปวดท้องขอรับ
โรคกระเพาะ
โรคกระเพาะอะไรครับ
ก็
สุขภาพไม่ดีเหรอ
ก็
ปวดท้องใช่ไหม
ใช่ปวดท้องบ่อย
ขอรับ
ปวดมากี่ปีแล้ว
เป็นมาตั้งแต่อายุยี่สิบหกค่ะ
ตั้งแต่อายุยี่สิบหกครับ
ยี่สิบหก
ครับตอนนี้เท่าไหร่ครับ
ห้าสิบ
ตอนนี้ห้าสิบครับ
บัดนี้เท่าไหร่ละห้าสิบ
ห้าสิบครับยี่สิบ
ค่ะ
บวชมายี่สิบห้าปีประมาณ
สี่ปี ครับ
ค่ะ
ท่านเทวดาทำไมมีอาการปวดท้องต่อเนื่องมายี่สิบกว่าปี
แล้ว
ที่มีอยู่ก็คือ มีกุมารทองสามองค์เท่านั้นเองไม่แท้งไม่หลุดไม่มีอะไรเกี่ยวกับการ ทำเด็กใช่ไหม
ไม่มีเจ้าค่ะ
ไม่มีเลย เป็นเพราะอะไรท่านเทวดาเป็นเพราะกุมารหรือเปล่าหรืออย่างอื่น
กุมารก็ด้วยแหละท่านเอ๋ยพลังงานเลยนั่นแหละหนอส่งผลให้เรานั่นแหละพอสุขภาพนั่นหนอไม่ดีแหละท่านเอ๋ย
ก็ปวดท้องยี่สิบกว่าปีก็ทรมานมากแล้วนี่จะทำยังไงได้ที่อยากจะหาตัวต้นเหตุได้เลย
เอากุมารไปเกิดเถิดหนาอย่าทิ้งไว้นานเลยคราอีกหน่อยหนาเอาไว้นานนั่นแหละเอ๋ยจะลำบากทั้งตัวตนแหละท่านหนอทั้งการกินการนอนนั่นแหละพอจะลำบากไปหนอหมดนั่นแหละ
อ้าว พร้อมมาเปล่าที่ให้กุมารไปเกิด
เขาเขาอยากไปเกิดไหม
เขาถามว่าเขาเขาอยากไปเกิดไหมครับ
แล้วแล้วกุมารอยากไปเกิดไหม
เขาจะถามว่ากุมารอยากจะไปเกิดหรืออยากจะอยู่กับเขา
อยากไปหลวงตา
อ่ากุมารอยากไปแล้ว
แล้ว ความจริงมีองค์เดียวแล้วมาจากไหนอีกสององค์คะ
ชวนเพื่อนมาดูด้วย
แล้ว
คือ กุมารก็ถือเป็นลูกเลี้ยง
แล้วแล้วองค์องค์ที่หนึ่งอะค่ะ
ถ้าพ่อแม่ไม่พูดอะไรมันก็ไปชวนเพื่อนทั้งซอยมาหมดใช่ไหม
ครับหลวงตา
ถูกใจใครก็ชวนมาหมดใช่ไหม
แล้วอยากไปเกิดหมดเลยเหรอ
จะไปเกิดหมดเลย
อ่านั่นแหละ
ไม่ไม่อยู่กับแม่แล้วใช่ไหมคะ
ไม่อยู่
อยู่แล้วเธอปวดท้องจะอยู่เหรอให้มันอยู่ทำไม เขาทำให้เธอรวยเปล่า
ก็
ไม่หรอกหลวงตา
มันรวยมันเอง เหรอ เธอว่าเขาอยู่แล้วมีความสุขหรือเปล่า
ก็เขาก็ช่วยนะคะแล้ว
เธอรู้สึกว่าเธอมีความสุข
แล้ว ไม่ก็
ตอบ
เอาเธอต้องเอายังไงอ่ะ
ก็ ห้าสิบห้าสิบค่ะแบบ
อ้าวอยู่กันต่อไป
ไม่
เพราะมัน
เอา
อยากไปหมดเลยเหรอคะ
อยากไปหมดไม่เอาอยู่กับมนุษย์ลำบากหลวงตาไปเกิดใหม่ดีกว่าเป็นเด็กใหม่ดีกว่า
แล้วมีกุมารอย่างเดียวเหรอ
มันเลิฟเธอดีว่า
มันไม่ต้องเลิฟไม่ได้หลวงตา
มีกุมาร มีกุมารอย่างเดียวเหรอ
ท่าทางไม่อยากให้ไปเลยนี่
ใช่แต่หนูอยากไปอ่ะ
เอาไงดีอ่ะ
ไหนไหนบอกว่ารักแม่จะมาอยู่กับแม่จะมาช่วยแม่
เอารักแล้วก็อยากไปไงช่วยก็ช่วยแล้วไงแล้วไปไม่ได้เหรอ
เธอวิญญาณพวกนี้ไปอยู่กับเธอ
บอกบอกว่าจะมาช่วยให้แม่รวยแม่ยังไม่รวยเลย
เดี๋ยวฟังให้ดี วิญญาณพวกนี้ไปอยู่อีกไม่นานเนี่ยพลังเขาหมดเนี่ยเธอก็เดี๋ยวถูกดึงต่ำไปด้วย เขาไม่ได้
หลวงตาอยากไปอ่ะไม่อยากอยู่
เขาก็อยากจะไปเป็นคนแล้วเขาให้เธอไปเป็นวิญญาณก่อไปก่อมาเธออยากเป็นหรือเปล่า อยากไปเกิดแล้วมีเนื้อมีหนังเหมือนกันใช่ไหม
ได้ครับ
ไปบริหารชีวิตตัวเองใช่ไหม
เขาเห็นเขาไปเกิดกันคมคามคมคามอ่ะหลวงตาแล้วเราจะมาอยู่ทำไมอ่ะหลวงตา
พูดถือก่อนครับถือก่อน
อ่าว่าไง อยู่ที่เขาไง
ตามจำใจเขาค่ะ ถ้าเขาไม่อยากอยู่
เขาก็ไม่เกลียดเธอแต่เขาอยากไปเกิด ใช่ไหม
ครับ
เขาอยากจะมีชีวิตของเขา เขาอยากจะแบบ ไปสร้างบารมีสร้างบุญของเขา เหมือนกับเธอรักนกอ่ะ รักเหลือเกินแล้วจับมันขังไว้ในกรงใช่ไหม
ครับ
แต่ไม่ให้มันไปบินอะไรเลย
ครับ
แสดงว่า ขังไว้ดูตัวเองให้ให้ตัวเองมีความสุข
ครับ ครับ
คนอื่นมีความทุกข์ไม่เป็นไร
ครับ
แล้วแล้วก็ชอบชอบแน่นหน้าอกไม่รู้เป็นไรอ่ะชอบแน่นหน้าอกหายใจแรง
ปล่อยมันไปเกิด มาบอกไปเลยเกี่ยวเปล่า
เดี๋ยวครับ
หายใจแรงแน่นหน้าอก
นะ เธอเอาตัดสินใจให้แน่นอนก่อนเธอจะให้เขาไปเกิดหรือเปล่าขี้เกียจถามมาก
ก็ตามใจเขาค่ะ
เขาไม่อยากจะเขาไม่อยากจะอยู่กับเธอแล้ว
ถ้าเขาอยากไปก็ให้ไปจ้ะ
ไปเกิดนะ
ถ้าเขาอยากไปให้เขาไป
อ่าเขาเขาไปแล้วเขายืนยันแล้วไง เข้าใจยัง
เจ้าค่ะ
อ้าว ก็ก็จัดการให้แต่ว่ามีคำถามว่าไปทำให้เขาเจ็บเขาแน่นหน้าอกอะไรหรือเปล่า
ก็อยู่ด้วยกันมันก็มีอาการสิหลวงตา
อ่า อ่าเป็นว่ามีส่วนเข้าใจไหมลูก เพราะผีมันไปอยู่ในตัวคนมันจะสบายได้ไงอ่ะ มันก็เบียดเบียดไส้เบียดพุงเบียดปอดเบียดม้ามเราใช่ไหม
ครับ
มีไม่ไปเหยียบกระดูกสันหลังหักไปอีก อ้าว
แล้วที่ปฏิบัติธรรมให้นี่ได้รับไหมอ่ะ
มันก็ได้รับแต่ไปเกิดไม่ได้หลวงตา
เธอมาถามเรื่องกุมารเพื่อจะให้เขาไปเกิด เขามาบอกแล้วว่าเขามีตัวตนอยู่ แล้ว เขาก็เขาก็มาบอกแล้วว่าเขาอยากจะไปเกิดและเขาก็บอกว่าเขาเป็นสาเหตุทำให้เธอเนี่ยมีปัญหาสุขภาพ แล้วตกลงเธอยังไม่อยากให้เขาไปเกิดอีกเธอจะเอายังไงกันแน่ ตกลงมันสับสนกันตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย
ใช่
ไม่เป็นไร
ก็รักเขาเหมือนลูก
หนูว่าอยากไป
ก็รักเขาเหมือนลูก
เอาไงเธอ
พร้อมครับพร้อมครับดังๆครับตอบหลวงพ่อ
ค่ะ
อ้าว
เรามาเดี๋ยวก็ให้ไปเดี๋ยวไม่ให้ไปรำคาญเหมือนกันอะหลวงตา
ดัง
รีบๆตัดสินใจเลยเอากี่
ไปอ่ะหนูก็ไป
กี่วันบอกไปเลย
สามสิบวันอะหลวงตาชื่อเพชรชื่อพลอยชื่อทองจบเลยหลวงตา
สาม รีบๆเลยด่วน
ได้ครับเสื้อผ้าอาหารอะไรก็กินได้หมดครับหลวงตา
รีบๆจัดเลย
เอาชุดทหารทั้งหมดก็ได้หรือจะเป็นชุดเสื้อยืดก็ได้หรือชุดนักเรียนทั้งสามชุดก็ได้หลวงตาแล้วแต่จะจัดหามาได้หมดนะครับหอยสับก็ไม่ยากเลยหอยขมสามโลกบสามตัวก็จบแล้วหลวงตา
อยาก อ่า อ่าอ่า
ไปได้แล้วเนี่ยเข้าเนี้ย
สังฆทานหนึ่งชุด
สังฆทานหนึ่งชุดก็ได้สองชุดก็ได้ครับหลวงตา
สองชุด
ๆสองชุด จดไม่ใช่ครับ
สังฆทานหนึ่งชุด ไอ้มาม่ามันมาทำไมวะ เข้าใจป่ะนี่เบอร์ไปแล้วเปล่าเนี่ย
ไม่เลยอ่ะไม่อยากให้พวกหนูไปให้พวกหนูไว้อย่างนั้นแหละ
เหรอ
นี่แต่ว่าพวกหนูอยากอยู่พวกหนูไม่ได้อยากอยู่หลวงตา
จบ
ค่ะ
ตัดสินใจตามนี้แล้วแล้วจะบวชเมื่อไหร่
ก็บวชให้แล้วค่ะ
บวชเลย คงจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้ว
ทีนี้กวดน้ำจะยอมกวดน้ำให้พวกหนูไหมเนี่ยหลวงตา หนูไม่อยากให้ไปแล้วไม่ยอมกวดน้ำให้อ่ะซวยเลยเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่กลัวก็ถือว่าได้บุญแล้วกันเพราะมันพูดไปแล้ว
ครับ
ตามนี้สัจจะคือสัจจะ
แต่กลัวจะไปเกิดไม่ได้สิหลวงตา
ไปได้มันก็ถือว่าเดี๋ยวเขาลงทะเบียนไว้แล้วไงว่าเขาบวชเธอจะต้องเป็นคนได้บุญอย่างเดียว
ครับ
แล้วมาถามเพื่ออะไรวะเนี่ย
นั่นน่ะสิ
เขามาถามเพื่อจะให้วิญญาณออกไปเกิด เธอไปถามเพื่อจะ
ทราบว่าอยู่ด้วยหรือเปล่าเพราะดูเงียบๆแล้วก็
ไม่ ไม่ทราบว่าอยู่ด้วยหรือไม่ฮะเห็นเงียบ
แล้ว แล้วตอนแรกก็มีอยู่องค์เดียวแล้วทำไมกลายมาเป็นสามองค์
เขาก็บอกแล้วไง ทั้งหมดมีกี่คน
สาม
อ่าจบแล้วเขาบอกชื่อมาหมดแล้วไงตามนี้ เขาคงรักเธอมากมึงเศร้าเหลือเกิน
อืม
มันรักอะไรตอนนี้
ได้ครับ
อ่าไปไป
ครับหลวงตาหนูไปได้นะหลวงตานะ
ๆครับครับ คุณสุชาติ